สวัสดีครับท่านพี่น้องมวลมหาประชาชนชาวลุมพินีที่รักทุกท่านครับ
ครับ
และพี่น้องชาวมวลมหาประชาชนที่ติดตามรับชมรายการทีวีผ่านดาวเทียมบลูสกายทั่วประเทศ ตลอดจนพี่น้องทั่วโลกครับ
ครับสลามอะลัยกุมอาจารย์ครับ
วันนี้ดีใจครับ
<laughs>
ที่ได้พบกับดารานะครับเพราะว่าปกติแล้วก็พบกันน้องๆวันนี้วันนี้คุณอี้โคจรมาพบกันในช่วงตอนเช้าตรู่ครับ
ครับ ครับ ครับผมอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนี่ตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงเที่ยงบ่ายๆอยู่ข้ามคืนมาถึงวันนี้ฮะดีใจได้พบอาจารย์เช่นเดียวกันปกติจะเจอกันบางทีก็เช้าเช้าบ่ายๆที่ปทุมวันเนี่ยเจอกันบ่อยๆแล้วก็ตอนเอ่อราชดำเนินก็อยู่อยู่ถ้าอยู่ดึกๆก็จะเจออาจารย์อยู่อยู่ถึงตีสามกว่าอาจารย์ค่อยมาสักตีสี่พอดีต่อช่วงกัน
ครับ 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 นี่เป็นเวทีที่สามแล้วนะครับ
ครับ
จากเวที อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยราชดำเนิน
ครับ
มาถึงเวทีปทุมวัน
ครับ
แล้วก็มาถึงเวทีลุมพินี
ครับ
ถ้าเป็นเวทีเรียกร้องเพื่อให้เกิดการปฏิรูปในบ้านเมืองเนี่ยสามเวทีก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีอื่นเนี่ยนะครับ กรณีเช่นเขาบอกว่าถ้าเป็นชายสามโบสถ์เนี่ยคบไม่ได้
อ๋อแต่จริงชายสามโบสถ์เนี่ยเป็นลักษณะของการเปลี่ยนสามศาสนา อ่าถ้าคนเข้าใจว่าศาสนาเดียวสามครั้งบวชสามครั้งเนี่ย เข้าใจว่าบวชได้นะฮะผมเคยศึกษาข้อมูลนะแต่ไม่รู้ในมุสลิมมีข้อคิดอย่างนั้นไหมฮะว่าเปลี่ยนสามศาสนาไม่ดีแต่ว่าถ้า การบวชของมุสลิมเป็นยังไงฮะอาจารย์
เอ่อคือบังเอิญทุกวันเนี่ยผมคุยเรื่องการเมืองวันนี้คุณอี้มาชวนคุยเรื่องศาสนานะครับ
ศาสนา
จริงๆแล้วก็เรียนตรงไปตรงมาครับว่าเรื่องของศาสนาเนี่ยมันก็เป็นเรื่อง ที่เรายกเอาไว้เป็นของสูง
ครับ
นะครับเพราะว่าในสังคม เราทุกวันนี้เราต้องยอมรับครับว่า สิ่งที่มันขาดหายไปจากสังคมก็คือเรื่องของคุณธรรม
ใช่ครับ
จริยธรรมและก็ศีลธรรม ตอนนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ย <coughs> มันถูกอะไรทำลายครับคุณอี้ สิ่งที่ทำลายเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมเนี่ย ผมพลิกแฟ้มประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปแล้วกันครับ สมัย จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
เขา ฟื้นฟูในเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
ถึงกับมีการจัดตั้งกระทรวงวัฒนธรรมขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วในยุคนั้น นะครับแล้วก็คำนึงถึงเรื่องสถาบันครอบครัว เช่นบอกว่าส่งเสริมให้มีการจัดงานสมรสหมู่
อ๋อ
นะในสมัยจอมพลป.เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่จอมพลป.ได้กำหนดขึ้น ว่าก่อนที่สามีจะออกจากบ้าน ไปทำงานเนี่ยนะต้องหอมแก้มภรรยาหนึ่งครั้งก่อนนะครับ
อ๋อ เออดีครับน่ารักดี
เพื่อให้ให้เกิดความรู้สึกว่าเรื่องของสถาบันครอบครัวเนี่ยความรักความอบอุ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ และในขณะเดียวกันครับ น้องๆไม่ทราบเคยได้รู้ข่าวเรื่องนี้ไหม ในในในยุคจอมพลป.เนี่ยมีรางวัลแม่ลูกดก
อ๋อ
นะฮะใครที่มีลูกมากจะได้รับรางวัล
อ๋ออย่างนี้
เหตุผลก็คือว่าในสมัยนั้นประเทศไทยเราเนี่ย มีประชากรเพียง สิบแปด ล้านคน
ครับ
นะครับจอมพลป.พิบูลสงครามก็เลยส่งเสริมให้มีลูกมาก
ย้อนกลับไปประมาณแปดสิบกว่าปีที่แล้วแปดสิบเก้าสิบปี
นะครับ ที่จริงถ้าช่วงนั้นเนี่ยคุณอี้เกิดในช่วงนั้นเนี่ยจะ คิดว่าคงจะเนื้อหอมมากกว่านี้อีกนะฮะ นะฮะเพราะจอมพลป.เองก็มีบ้าน
<laughs> เล็กบ้านน้อย
เยอะมากนะครับสองจอมพลจอมพลป.กับจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยถือว่า เป็นคนที่ใช้ภรรยาค่อนข้างจะเปลืองพอสมควร ตอนนี้ปรากฏว่า พอหลังจากจอมพลป.ลี้ภัยออกไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ย จอมพลสฤษดิ์มีการปฏิวัติ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ยึดอำนาจ และปรากฏว่าในช่วงนั้นแหละครับที่ประเทศไทยเราเนี่ย ก็ไปรับเอานโยบายจาก World Bank นะครับจากธนาคารโลกเข้ามา เพื่อที่จะวางแผนการพัฒนาประเทศ โดยที่ World Bank บอกว่าประเทศไทยขืนพัฒนาแบบไร้ทิศทางอย่างนี้เนี่ย มันก็ทำให้เดินหน้าไปได้ช้า ถ้าหากว่าต้องการจะพัฒนาแบบมีแผนแม่บทพูดง่ายๆก็คือสมัยนี้เขาเรียกว่า road map เนี่ย จะต้องให้ World Bank เนี่ยเข้ามาจัดระบบ World Bank ก็เลยริเริ่มให้ประเทศไทย ดำเนินการในการจัดตั้งสภาพัฒน์ขึ้นมา
อ๋อปีสอง
ตอนแรกเนี่ยชื่อว่าสภาพัฒนาเศรษฐกิจ
สองพันห้าร้อยหนึ่ง อ่าไม่มีสังคม
ไม่มีสังคมสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหนึ่ง
ครับ
และหลังจากนั้น สองพันห้าร้อยสี่ ถึงได้มีการเพิ่มคำว่าสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
สังคมแห่งชาติครับ
สิ่งที่มันแตกต่างระหว่างยุคจอมพลป.กับยุคจอมพลสฤษดิ์ก็คือสมัยจอมพลป.สมัยก่อนหน้านั้นวัฒนธรรมไทยเนี่ยยังอนุรักษ์ความเป็นไทยอยู่มาก แต่พอมาถึง World Bank เข้ามาเนี่ยเข้ามาพร้อมกับวิถีแบบตะวันตกเพราะฉะนั้นเงินตราจึงเป็นเรื่องสำคัญทุกสิ่งทุกอย่างใช้เงินเป็นตัวกำหนด
อืม
สมัยก่อนนู้นใช้ในเรื่องของใจเป็นตัวกำหนดเช่นเกษตรกรที่ทำนาทำไร่
ครับ ครับ
เขาจะไม่ได้ใช้เงินในการจ้างแรงงานจะว่าจะมาเอาใจในการที่จะร่วมมือกันในการเก็บเกี่ยวในการที่จะลงมือ ถ้าหาว่าทำนาที่จะเห็นได้ชัด นะครับไม่ว่าปลักดำข้าวเกี่ยวข้าวซึ่งเขาเรียกกันในยุคนั้นว่าลงแขก
ลงแขก
นะครับการลงแขกดำนาการลงแขกเกี่ยวข้าว ก็ถือว่าเป็นการรวมพลังของคนทั้งทั้งทั้งชุมชนเนี่ยมาช่วยกันทำงาน เล่านิดหนึ่งครับว่า เมื่อเกาหลีแบ่งประเทศเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้โดยแบ่งเอาเส้นขนานที่
อืม
สามสิบแปดเป็นตัวแบ่ง
สามสิบแปดครับ
ปรากฏว่าประธานาธิบดีคนแรกของเกาหลีใต้คือประธานาธิบดีปาร์คจุงฮี
ปักจุงฮี
ปาร์คจุงฮีเนี่ยขอมาศึกษาดูงานเอาประเทศไทยไปเป็นแม่แบบในการพัฒนาเกาหลี ก็มาในยุคนั้นแหละครับ ปรากฏว่า รัฐบาลไทยก็พาไปดูระบบการลงแขกทำนา ปาร์คจุงฮีเลยบอกสำเร็จแน่ถ้าอย่างนี้
อืม
ก็เอาแนวคิดของระบบลงแขกของประเทศไทยเนี่ยไปพัฒนาประเทศเกาหลีใต้ ชื่อว่าโครงการสมเอิญอุนดง
อืม
นะสมเอิญอุนดงก็คือโครงการพัฒนาหมู่บ้านใหม่โดยเอาคนเนี่ยมาร่วมกันลงแรงในการทำงานเพราะเนื่องจากว่าเขาเพิ่งแยกประเทศใหม่ๆเขาไม่มีเงินตราที่จะมาใช้ในการจ้างแรงงานปรากฏว่าเกาหลีพัฒนาด้วยสมเอิญอุนดงเนี่ยจนประสบความสำเร็จครับ และตอนหลังประเทศไทยเรากรมพัฒนาชุมชนก็ส่งคนไปดูงานสมเอิญอุนดงที่เกาหลี
ที่เกาหลี ทั้งนี้เราเป็นต้นแบบให้เขา
นะครับแต่ปรากฏว่าของดีๆในบ้านเราเนี่ยพอเวิลด์แบงก์เข้ามาในสมัยจอมพลสฤษดิ์ก็บอกว่าทุกอย่างต้องเป็นเงินหมดเขาถึงบอกว่ามีการเปรียบเทียบว่าในยุคก่อนจอมพลสฤษดิ์เนี่ยนะครับวัฒนธรรมไทยวิถีเดิมเนี่ยถ้าสมมุติว่าผู้หญิงคนหนึ่งคุณอี้ไปจีบเขาสมมตินะ
<laughs> ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่พอใจคุณอี้เขาก็จะบอกว่าหน้าอย่างคุณเนี่ยไม่ได้เห็นขาอ่อนฉันหรอก
อ๋อ
นั่นคือหมายถึงว่าก่อนยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
ครับ
แต่พอยุคจอมพลสฤษดิ์มีระบบ จี ไอ เข้ามานะครับมีระบบทหารต่างชาติเข้ามาแล้วมามากที่สุดก็คือในยุคจอมพลถนอม
ครับ อืม
เพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราผ่านสงครามเวียดนามมีการตั้งฐานทัพในประเทศไทยที่อุตภเปา
อืม
ตั้งฐานทัพที่ตาคลีนครสวรรค์ที่อุดรธานีก็มี เจ ไอ เข้ามาอยู่ใน ในในเมืองไทยเนี่ยนะครับมากมายก่ายกองในที่สุดเกิดระบบอะไรขึ้นครับเกิดระบบเมียเช่า
ครับ
เช่ารายวันก็ได้
อ๋อ
รายสัปดาห์ก็ได้ รายเดือนก็ได้ รายเทอมก็ได้ เขาถึงบอกว่าในยุคก่อนจอมพลสฤษดิ์ถ้าหน้าอย่างเธอไม่ได้เห็นขาอ่อนฉันหรอกแต่พอมาถึงยุคจอมพลสฤษดิ์เอาดอลลาร์ขว้างปุ๊กระโปรงหลุดทันที เนี่ยศักดิ์ศรีของความเป็นคนเนี่ยถูกทำร้ายด้วยกับทุนนิยมสามานที่มาจากตะวันตก
อืม
นะครับแล้วมันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงยุคทักษิณชินวัตรเนี่ยมันเต็มรูปแบบครับทุกอย่างเงินคือพระเจ้าสามารถซื้อได้ทุกอย่างอย่าว่าแต่ซื้อประชาชนเลยครับซื้อสสก็ได้เมื่อวานนี้ผมเล่าให้พี่น้องฟังไปแล้ว
ครับ
ซื้อพรรคการเมืองยังได้เลยครับ บิ๊กจิ๋วนี่มีพรรคการเมืองเป็นของตัวเองคือพรรคความหวังใหม่พอหลังการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปรากฏว่าเขา สูบเอาพรรคบิ๊กจิ๋วเนี่ยดูดเข้าไปอยู่ภายใต้ชายคาของพรรคไทยรักไทยเหมือนกับบิ๊กจิ๋วเนี่ยเคยอยู่บนเวทีอย่างนี้
อืม ครับ
ปรากฏว่า ถูกระบบทุนนิยมสามานของทักษิณเนี่ยดูดลงไปทักษิณต้องไปอาศัยอยู่ใต้ถุนพรรคไทยรักไทย
อืมวิกจิ๋ววิกจิ๋วไปอยู่ใต้ใต้ถุน
ฮะ บิ๊กจิ๋วเนี่ยไปอาศัยอยู่ใต้ถุนบ้านของทักษิณ
ครับ
ก็เหมือนคล้ายๆว่าเอาพรรคความหวังใหม่ทั้งพรรคเนี่ยไปซุกอยู่ใต้กางเกงของทักษิณเพราะฉะนั้นวันนี้ความวิบัติความเสียหายมันเกิดขึ้นและระบบคุณธรรมก็เสียหายไปพร้อมๆกันวันนี้ถามว่า เราต้องพูดความจริงนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่พูดทุกอย่างเนี่ยโดยพื้นฐานของความเป็นจริงว่าวันนี้เนี่ยเราจะหาคนที่จะไปบวชไปเรียนก็ยากพอสมควร
ครับ
นะครับเพราะอะไรครับเพราะคนมีความเชื่อว่าถ้าไปบวชไปเรียนแล้วเนี่ยมันไม่รวยสู้ไปเป็นนักธุรกิจไม่ได้ ในที่สุดนะครับในภาคเหนือพี่น้องที่มาจากภาคเหนือคงยืนยันได้วัดต่างๆร้างมากมายบางวัดก็มีพระสงฆ์อยู่เพียงหนึ่งรูปหรือสองรูป หาพระจำพรรษาไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าคนปฏิเสธที่จะเดินเข้าหาธรรมะที่จะเดินเข้าเข้าหาคุณธรรมเพราะคนอยากรวย
ครับ
เพราะคิดว่ารวยแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็สำเร็จเพราะว่าสามารถจะซื้อทุกสิ่งทุกอย่างในสังคมนี้ได้
ครับ
นี่คือเป็นแฟกต์เป็นข้อเท็จจริงประการหนึ่งในทุกศาสนาก็ได้รับผลกระทบหมดครับ ในศาสนาอิสลามของพวกผมก็ได้รับผลกระทบครับอย่างเวลานี้สบตโดยทวีสอดส่องก็ใช้เงินซื้อคนครับเข้าไปเป็นบริวารว่านเครือในการที่จะสนับสนุนระบอบทักษิณยิ่งลักษณ์เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยองค์กรศาสนาก็ไม่ละไม่เว้นจากการจะได้รับผลร้ายผลกระทบจากระบบการเมืองที่ขาดคุณธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือเรื่อง good governance หรือว่าเรื่องธรรมาภิบาลเพราะประชาธิปไตยที่ไม่ใช่ธรรมาภิบาลเนี่ยมันสร้างความหายนะให้กับทุกอนูของสังคมแล้วเวลานี้คนคิดอย่างนี้กันหมดครับ
ครับ
เห็นไหมครับแม้กระทั่งในวงการธุรกิจ คุณนี่จำได้ไหมครับเมื่อ สองสาม ปีก่อนบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทำธุรกิจกับเรื่องของไก่เนี่ย ปรากฏว่า ไข่มันออกมามาก แล้วก็ปรากฏว่าฟักเป็นตัวแตกขึ้นมามากเกินกว่าความต้องการของบริษัท กลัวว่าถ้าไก่เหล่านี้เลี้ยงขึ้นมาโตแล้วเนี่ยเอาออกสู่ตลาดราคาไก่สดในท้องตลาดมันจะตกต่ำลง
อืมจะตกลงครับ
ก็เอาลูกไก่ลูกเจี๊ยบนี่แหละครับจำนวนเป็นล้านๆตัวเนี่ยเอาไปทิ้งทะเล
อืม
เห็นไหม ไก่ตัวหนึ่งก็หนึ่งชีวิต
ครับ
เอาไปทิ้งทะเลล้านตัวเนี่ยล้านชีวิต
ล้านชีวิตครับ
มันบาปกรรมขนาดไหนแต่คิดเรื่องอะไรครับคิดเรื่อง
อืม
demand supply เรื่องอุปสงค์อุปทานเพราะฉะนั้นการ control ราคาของตลาดต้องขึ้นอยู่กับจำนวนสินค้าต้องไม่มีจำนวนมากเกินไปเพราะฉะนั้นวันนี้คนคิดถึงเรื่องเงินเป็นพระเจ้านะมันมีทุกวงการไม่เฉพาะวงการการเมืองอย่างเดียว และวันนี้บ้านเมืองมันถึงได้ถอยหลังมาจนถึงยุคที่ว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่องของความดีแต่พูดกันถึงเรื่องความรวย วันนี้ผมถึงเรียนกันตรงไปตรงมาครับว่าผมก็ทำป้ายครับขึ้นไปติดไว้ในพื้นที่แถวบ้านผมครับว่าเงินคอร์รัปชันเลี้ยงใช้เลี้ยงลูกให้เป็นคนดีไม่ได้ในขอภาพนะครับถ้าหากว่ายังพอมีภาพช่วยฉายให้ดูอีกครั้งนะครับว่าเงินคอร์รัปชัน ใช้เลี้ยงลูกให้เป็นคนดีไม่ได้ เราต้องช่วยพูดเรื่องนี้กันครับเนี่ยผมทำป้ายอย่างนี้ติดทั่วพื้นที่ครับในพื้นที่เขตคลองสามวาเขตใกล้เคียงเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเงินคอร์รัปชันนะครับใช้เลี้ยงลูกให้เป็นคนดีไม่ได้ ด้วยความห่วงใย เพราะอะไรครับคุณอี้เนี่ยทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำจากเช้าจนถึงค่ำจนถึงสว่างเนี่ยเพื่ออะไรครับนอกเหนือจากเพื่อตัวเองได้ใช้จ่ายก็คือเพื่ออนาคตของลูกในเรื่องการศึกษาในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้ทายาทตอนนี้ถ้าโกงเข้าไปเนี่ยเอาไปเลี้ยงลูกรับรองว่าลูกไม่มีโอกาสเป็นคนดีตัวอย่างครับรูปธรรมเห็นชัดเจนในสังคมวันนี้โอ๊กครับไปดูไอ้โอ๊กแล้วกัน
ใช่ครับพันทองแท้
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ผมว่าโอ๊ก
<laughs> อกอักอกอักผมก็เรียกอกอัก
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องช่วยกันก็คือว่า คุณธรรมจากศาสนาเนี่ย ทำอย่างไรที่จะภาษาอังกฤษเขาเรียก deduction จะต้องถอดรูปออกมาเป็นสู่การปฏิบัติ ไม่ใช่บอกว่าสังกัดศาสนาแต่เพียงหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์หรือว่าในฟอร์แมตที่เรากรอกว่าคนนี้เป็นพุทธคนนี้เป็นมุสลิมคนนี้เป็นคริสต์แต่ว่าทำอย่างไรที่เราจะเอาคุณธรรมของศาสนาเนี่ยออกมาปฏิบัติกันอย่างจริงจังนะครับซึ่งผมเองเนี่ย เรียนรู้นะครับแล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อวิถีชีวิตประจำวัน
ครับ
อย่างของระบอบทักษิณระบอบยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาไม่ใช่พุทธหรอกครับ
อืม
คนในสังกัดกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่พุทธทำไมผมกล้าพูดเช่นนี้เพราะเขาว่าเขาเชื่อผีมากกว่าพุทธ
อืม
นะครับคุณอี้ก็รู้ครับว่า พระพุทธองค์มาประกาศศาสนธรรมเนี่ย เพื่อยกเลิกระบบของ ของผียกเลิกระบบของพราหมณ์เพราะว่า เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยปลีกวิเวกออกมาจากการเป็นมกุฎราชกุมารเป็นรัชทายาท เพราะเห็นแล้วว่าเรื่องของเงินทองเรื่องของแก้วแหวนเงินทองเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นจีรังที่จะสร้างความสุขให้กับมนุษย์ได้ก็ปลีกวิเวกแรกๆออกไปอยู่ในป่าก็ไปเป็นศิษย์ของปัญจวัคคีย์
ครับ ครับ
นะครับพราหมณ์ทั้งห้าทำหมดทุกอย่างครับบำเพ็ญทุกกิริยาก็ทำแล้วอดข้าวอดน้ำก็ทำแล้วจนพระวรกายของท่านเนี่ยนะครับ ผอมซูบซีบก็ไม่บรรลุถึงความความจริงของชีวิตที่เป็นสัจธรรมนะครับหลังจากนั้นก็กลับมาฉันอาหารตามเดิม จนกระทั่งในที่สุดกว่าจะพบอริยสัจสี่เนี่ยใช้เวลานานพอสมควร
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาแนวทางของพุทธเนี่ยปฏิเสธในเรื่องของพราหมณ์เพราะเนื่องจากว่าท่านได้ ละทิ้งจากแนวทางของปัญจวัคคีย์มาแสวงหาสัจธรรมจนพบสัจธรรมแล้วและตอนหลังปัญจวัคคีย์ก็มามามาบวชเรียนกับพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นท่านเป็นพุทธเนี่ยเหนือจากพราหมณ์ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาแต่เวลานี้เนี่ยคนพุทธกับพราหมณ์เนี่ยแยกกันไม่ออกเพราะเนื่องจากบังเอิญหลักการของพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีคำว่าสิ้นสภาพจากการเป็นพุทธ
ใช่ครับ อืม ครับ
นับถือพุทธด้วยก็ได้ไปโบสถ์คาทอลิกก็ได้ไปโปรเตสแตนต์ก็ได้ไป ไหนก็ได้นะครับเพราะถือว่าเหมือนกับว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องของความดีเนี่ยพุทธไม่ได้ปฏิเสธ แต่ในขณะเดียวกันผมเนี่ยอ่านหนังสือของแนวท่านพุทธทาสภิกขุแนวของท่านปัญญานันทภิกขุวัชรประธานรังสฤษฎิ์ว่าทำอย่างไรจะให้เกิดศาสนาที่มันเพียวที่มันบริสุทธิ์ใครเป็นพุทธก็ให้เป็นพุทธจริงใครเป็นมุสลิมก็ให้เป็นมุสลิม
แท้ๆ
จริงๆแท้ๆแล้วมันก็จะเกิดความใสสะอาดเพราะว่าเหมือนกับเราเนี่ยมีพ่อแม่คนละคนนะครับคุณอี้ก็นับถือคุณพ่อคุณแม่ของท่านผมก็นับถือคุณพ่อคุณแม่ของผมจะไปบอกว่าให้คุณอี้เลิกนับถือพ่อแม่ตัวเองมานับถือพ่อแม่ผมเนี่ยไม่ได้นะครับเราไม่บังอาจที่จะไปบอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นใครนับถือพ่อแม่ของใครก็ของมันนับถือศาสนาใครนับถือศาสนาอะไรก็ทำศึกษาเราเรียนปฏิบัติให้มันเต็มที่ในเรื่องดังกล่าวผมเล่าคุณอี้ฟังกับผมเนี่ยเป็นมุสลิมแต่ว่าชีวิตช่วงหนึ่งเนี่ยไปอยู่กับการดูแลเรื่องของการบริหารองค์กรศาสนาเพราะว่าปี สองพันห้าร้อย สามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนี่ยผมได้รับการแต่งตั้งไปเป็นผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของคุณประโมทสุขุมตอนนั้นท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและท่านกำกับดูแลกรมการศาสนานะครับตอนนั้นกรมการศาสนายังอยู่กับกระทรวงศึกษาธิการกำกับดูแลสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชนกำกับดูแลสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติปรากฏว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเรื่องจากกรมการศาสนาที่เสนอมาถึงกระทรวงมาถึงรัฐมนตรีเรื่องการขอจัดตั้งวัดบ้างเรื่องการขอจัดตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมบ้างนะครับเรื่องของการที่จะ สนับสนุนในเรื่องของ เงินนิตยภัตบ้างเรื่องต่างๆเหล่านี้มันก็ผ่านโต๊ะผมเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันผมก็ต้องอ่านต้องศึกษาครับทั้งพรบคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งได้มีการแปรรูปมาจากพรบคณะสงฆ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สมัยพรบคณะสงฆ์ปี สองสี่แปดสี่ เนี่ยแบ่งการปกครองคณะสงฆ์ออกเป็นสี่ฝ่าย แต่ประมาณหลังจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ปฏิวัติแล้วเนี่ยก็มีการดำเนินคดีกับ พระภิกษุชั้นผู้ใหญ่ในสมัยนั้นก็คืออดีตพระพิมลธรรมกับพระศาสนโสพลนะครับคนรุ่นผู้ใหญ่คงจะจำได้โดยจอมพลสฤษดิ์ฝ่ายบ้านเมืองกล่าวหาว่าพระเถรานุเถระสองรูปนั้นฝักใฝ่กับลัทธิคอมมิวนิสต์เพราะเป็นพระจากภาคอีสานก็มีการเปลี่ยนรูปของการบริหารคณะสงฆ์ในประเทศไทยยกเลิกพรบคณะสงฆ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาใช้พรบคณะสงฆ์ปี สองพันห้าร้อยห้า เป็นการรวมศูนย์เป็นการบริหารแบบเดียวกับการบริหารของฝ่ายรัฐบาล
ครับ
ก็โดยมีมหาเถรสมาคมเป็นองค์กรใหญ่ที่สุดก็เปรียบเทียบเหมือนกับคณะรัฐมนตรีนะครับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชก็ทรงดำรงตำแหน่งเป็นประธานหรือเป็นนายกของมสมหาเถรสมาคมมีพระเถรานุเถระทั้งหมดจำนวนยี่สิบแปดรูปเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมแล้วก็ลดหลั่นลงไปก็มีเจ้าคณะ หนเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเพราะฉะนั้นการปกครองคณะสงฆ์ปัจจุบันเนี่ยจึงเหมือนกับการปกครองของฝ่ายอาณาจักรที่ขึ้นมาจากแต่ละตำบลจนกระทั่งถึงระดับประเทศชาติ และในขณะเดียวกันครับผมเล่าให้คุณอี้ฟังครับว่าช่วงที่ผมไปเป็นเลขานุการรัฐมนตรีของท่านประโมทสุขุมเนี่ยเราคิดในเรื่องของการส่งเสริมเรื่องศาสนาเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยอย่างกว้างขวางอาทิเช่นมีการประกาศให้ปีนั้นนะครับในช่วงนั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นปีทองการศึกษาสงฆ์ไทย นะครับต้องการที่จะให้พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยเมื่อบวชแล้วเนี่ยให้ท่านได้เรียนด้วยเพราะสมัยก่อนเขาบอกไปบวชไปเรียน
ครับ
ไม่ใช่บวชอย่างเดียวครับบวชแล้วก็เรียนด้วยศึกษาธรรมะด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ส่งเสริมในเรื่องของมหาวิทยาลัยสงฆ์สองแห่งคือมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย นะซึ่งขึ้นอยู่กับวัดบวรนิเวศนะสายธรรมยุตกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นสายมหานิกายขึ้นอยู่กับวัดพระมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ที่ท่าพระจันทร์ก็จึงได้มีการขยายวิทยาเขตออกไปเวลานี้ไปทั่วทุกภาคนะครับเกือบจะทั่วทุกจังหวัดแล้วก็ว่าได้ ในช่วงนั้นครับมีการส่งเสริมในการที่จะดูแลไม่ให้ศาสนาพุทธเนี่ยต้องมัวมัวหมองเพราะมีบางกลุ่มนะครับบางคนไม่ได้เป็นสงฆ์แต่ว่าแอบอ้างเอาผ้าเหลืองมาห่มแล้วก็เดินรับบิณฑบาตในกรุงเทพ เราก็เลยเห็นว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย ญาติโยมทั้งหลายเขาร้องเรียนกันมามากเที่ยงแล้วเนี่ยหลวงพี่ยังเดินรับบาตรอยู่ตามตลาดอยู่เลย
ครับ
นะครับในยุคนั้นเนี่ยรัฐบาลตรงกับรัฐบาลของท่านชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีรอบที่หนึ่ง เราจึงตั้งพระวินยาธิการขึ้นมา
อ๋อเป็นตำตำรวจพระ
นะพระวินยาธิการเนี่ยคือตำรวจพระ
ครับ
แล้วก็มีรถตู้สีเหลืองอำไพนะครับเปิดไฟแวบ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 ได้รับเหตุได้รับแจ้งข่าวที่ไหนว่ามีใครที่ทำตัว เป็นพระสงฆ์โดยที่จริงๆแล้วไม่ใช่
อ่า
หรือว่ามีสงฆ์ที่ปฏิบัตินอกกรอบของหลักพระธรรมวินัยก็จะมีพระวินยาธิการเนี่ยไปดำเนินการ
ครับ
นะครับ นอกเหนือจากนั้นครับคุณอี้สมัยก่อนเนี่ย นิตยภัตเนี่ย คือค่าตอบแทนแก่พระสงฆ์ ซึ่งแต่เดิมนั้นเจ้าคณะตำบลเดือนละแปดสิบบาท เจ้าคณะอำเภอเดือนหนึ่งสี่ร้อยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเจ้าอาวาสวัดทั่วประเทศเนี่ยไม่มีนิตยภัตครับ
อืม
ในยุคนั้นเนี่ยพวกผมเป็นผู้ริเริ่มครับในการตั้งงบประมาณให้มีนิตยภัตตอบแทนแก่เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสวัดทั้งมหานิกายทั้งธรรมยุตทั้งยวนนิกายอนัมนิกายจีนนิกายทั่วประเทศเนี่ยสามหมื่นกว่าวัด นะครับโดยเบื้องต้นก็คือรูปละห้าร้อยบาทต่อเดือน
ครับ
ก็ได้ยึดถือปฏิบัติและตอนหลังก็มีการเพิ่มนิตยภัตให้กับพระสังฆาธิการ แล้วเราเพิ่มครั้งนั้นเนี่ยตั้งแต่ท่านเจ้าอาวาสวัดไปถึงเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคเจ้าคณะหน จนถึงพระเถรานุเถระ ทุกรูปนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าแผ่นดินเนี่ยต้องดูแล ในเรื่องของศาสนา
ครับ
ถ้าหากว่าไม่มีศาสนานำทางชีวิตแล้วเนี่ยมันจะเป็นปัญหาของผู้คนในสังคม เช่นเดียวกันครับเมื่อรัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ยทรงดำรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกพระผู้ทรงอุปถัมภ์ศาสนาทั้งปวง ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยเรารับรองศาสนาอยู่ห้าศาสนาคือพุทธอิสลามคริสต์นะครับคริสต์นี่คือทั้งนิกายคาทอลิกและโปรเตสแตนต์นะครับแล้วก็พราหมณ์ฮินดู
โปรเตสแตนต์ครับ พราหมณ์ฮินดูซิก
ซิก อย่างมอร์มอนเนี่ยเขาพยายามที่จะวิ่งเต้นในบางยุคบางสมัยนะครับแต่ไม่สำเร็จก็ยังไม่ได้มีการรับรองหรือว่าบาไฮเนี่ยยังไม่มีการรับรองว่าเป็นศาสนาที่ทางราชการรับรองเพราะฉะนั้นห้าศาสนาที่ทางราชการรับรองเนี่ย นะครับก็ถือว่าอยู่ในการอุปถัมภ์ของพระมหากษัตริย์เพราะพระองค์ทรงดำรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภก
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าจะมี งานพระราชพิธีพระกฐินหลวงนะครับแต่ละปีเนี่ย
อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จ
พระดำเนิน
พระราชดำเนินไปทรงทอด
ทางชลมาศบ้างทาง
ทางชลมารคบ้างทางบกบ้าง
ครับ
นะครับ หรือว่าได้มีผู้แทนพระองค์เสด็จเป็นผู้แทนไป
ครับ
ในทางศาสนาอิสลามก็จะมีงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย ซึ่งถือได้ว่าเป็นงานรำลึกถึงวันคล้ายวันประสูติของท่านนบีมุฮัมมัด
ครับ
นะครับครั้งแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จทรงเปิดงานเมาลิดกลางเนี่ยที่ไหนคุณอี้ทราบไหมครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จ เป็นองค์ประธานเปิดงานเมาลิดกลางที่ลุมพินีสถานครับ
อ๋อที่นี่ฮะ
ที่นี่ครับ
อ๋อ
ที่ลุมพินีสถานครับ ในสมัยนั้นโดยการกราบบังคมทูลขอเชิญของนายต่วนสุวรรณศาสตร์เป็นจุฬาราชมนตรี
ครับ
ซึ่งผมเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าเรื่องพิธีเมาลิดหรือว่ารำลึกถึงวันประสูติของท่านนบีมูฮัมมัดนั้นในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับจัดทำพิธีเมาลิดหลวงที่ท้องสนามหลวงครับ เพราะเนื่องจากว่าทั้งสองศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่มีความเกี่ยวเนื่องกับราชสำนักมาตั้งแต่ต้นซึ่งถ้าคุณอี้เรียนประวัติศาสตร์ก็คงจะทราบดีครับว่าอย่างพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามเนี่ยนะครับเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองที่ถือพระประสูติการกับเจ้าจอมมารดาเรียมหรือเจ้าจอมมารดามาเรียมซึ่งเป็นชาวมุสลิมจากคลองบางหลวงคลองบางกอกใหญ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในราชสำนักเนี่ยก็ทรงอุปถัมภ์ศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธอิสลามหรือว่าคาทอลิกโปรเตสแตนต์หรือว่าจะเป็นฮินดูเป็นซิกนะครับเพราะถือว่าทุกศาสนาเหล่านี้เป็นศาสนาที่คนไทยนับถือ
ครับ
แต่ว่าพระองค์ท่านไม่เคยมีกระแสพระราชดำรัสรับสั่งว่าควรจะรวมทุกศาสนามาอยู่ด้วยกันให้ปฏิบัติเหมือนกันแต่ถือว่าหลักปฏิบัติของศาสนา
ครับ
ใครใครก็ยึดถือปฏิบัติเพราะฉะนั้นวันนี้ผมถึงเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่คนไทยจะต้องหวนกลับไปนึกถึงว่าต้นทุนทางสังคมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราไม่เคยละทิ้งนะครับในเรื่องของบ้านเมืองกับเรื่องของศาสนาระหว่างอาณาจักรกับศาสนาจักรเนี่ยมันจะต้องอยู่ด้วยกันวันนี้คำพูดที่เหมาะสมที่สุดครับสำหรับพี่น้องชาวพุทธก็คือทำอย่างไรให้บ้านเมืองของเรานั้นสังคมของเรานั้นเป็นบวรครับ
ครับ
คำว่าบวรก็คือบ้าน
บ้านวัดโรงเรียน
วัดโรงเรียนสามหน่วยนี้จะร่วมกันสรรสร้างทรัพยากรของประเทศชาติให้มีทั้งคุณภาพและคุณธรรมถ้าของพี่น้องมุสลิมก็เป็นบรมก็คือบ้าน
โรงเรียนมัสยิดครับ
โรงเรียนมัสยิดนะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นต้นทุนทางสังคมครับแต่สิ่งเหล่านี้กำลังที่จะถูกดิสเครดิตกำลังจะถูกดาวถูกกดให้มันตกต่ำลงไปทุกวันด้วยระบอบทุนนิยมสามานของทักษิณครับ
ครับผม เอาละครับก็น่าสนใจมากครับอาจารย์ฮะผมก็ได้ติดตามเรื่องราวเหล่านี้มาพอสมควรนะครับก็เห็นความสำคัญว่าถ้าเราส่งเสริมเรื่องของศาสนาควบคู่ไปกับเรื่องของการมีธรรมาภิบาลในประเทศไทยซึ่งมันเป็นเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันอยู่แล้วธรรมะอภิบาลคือธรรมาภิบาลคือการบริหารจัดการโดยใช้ความดีความถูกต้องความมีธรรมะมันก็ช่วยทำให้รัฐบาลหรือว่าประเทศเนี่ยทุกๆรัฐบาลทุกๆประเทศเนี่ยสามารถเจริญก้าวหน้าโดยเฉพาะประเทศไทยเรามีต้นทุนในเรื่องศาสนธรรมที่สูงอยู่แล้วแล้วเรามีองค์ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกนะครับคือผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชูศาสนาทั้งห้าศาสนานะครับ
ครับ
เอาละครับก็ทิ้งท้ายตรงนี้นะฮะหมดเวลาพอดีนะครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์สมัยเจริญช่างเป็นอย่างสูงครับที่ตอนนี้ได้กรุณามาแลกเปลี่ยนกันครับครับ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณคุณอี้แทนคุณครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็ นานๆได้พบกับนักการเมืองน้ำดีที่มีศาสนามีคุณธรรมนะครับก็ขอให้คุณอี้ประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็พร้อมกันนั้นครับบ้านเมืองของเราต้องประสบชัยชนะในการปฏิรูปการเมืองครั้งนี้ครับชัยชนะต้องเป็นของมวลมหาประชาชนและผมมั่นใจครับว่าวันนี้พรุ่งนี้ยิ่งลักษณ์จะหนาวที่สุดเลยครับ
ครับ
พี่น้องมวลมหาประชาชนช่วยหาผ้าห่มไปให้ยิ่งลักษณ์ด้วยครับ
<laughs> ขอบพระคุณมากครับ
ช่วยหาผ้าห่มผืนหนาๆไปให้ยิ่งลักษณ์ด้วยครับเพราะวันที่สิบสองมีนาคมเป็นวันที่ศาลจะ
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญจะตัดจะวินิจฉัยจะตัดสินเกี่ยวกับเรื่องของโครงการออกกฎหมายเพื่อจะกุดหัวประชาชนให้เป็นลูกหนี้เป็นระยะเวลาห้าสิบปีด้วยวงเงินจำนวนสองล้านล้านนะครับบวกกับดอกเบี้ยแล้วก็เป็นห้าล้านล้านเพราะฉะนั้นครับวันนี้ยิ่งลักษณ์ก็จะมีความหนาวเหน็บในระยะวันนี้พรุ่งนี้ครับขอให้พวกเราช่วยหาผ้าห่มไปให้กับยิ่งลักษณ์ด้วยครับ
วินิจฉัยเรื่องสองล้านล้าน ครับขอบคุณครับ ตัดโฆษณา อ่ะเกิดอะไรขึ้นไปเช็คหน่อยฮะ ใจเย็นฮะใจเย็นอยู่กับที่ฮะใจเย็น
ไม่เป็นไรครับท่านพี่น้องมวลมหาประชาชนครับ ก็เป็นเรื่องของประทัดนะฮะ เสียงอย่างนี้ดังขึ้นก็เพื่อเป็นการบอกกล่าวพวกเราว่าตื่นเถิดชาวไทยครับพี่น้องครับร่วมกันร้องเพลงตื่นเถิดชาวไทยครับพี่น้อง
ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงอ้าวเป็นเสียงประทัดปลุกเราพวกเราเองนะฮะปลุกเรามีเพลงตื่นเถิดชาวไทยไหมฮะ